สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่สามเพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและตัวของท่านเองก็จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะและนี่เป็นดวงรวมค่ะเราดูแบบมุมกว้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะชาวราศีธนูดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้นะคะดวงชะตาพลิกผันค่ะสิ่งนี้จะเข้ามาที่ตัวท่านแล้วมันคืออะไรกันมาเริ่มฟังกันเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบสี่มกราคมคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวนะคะชาวราศีธนูมาเริ่มฟังกันเลยนะคะดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ค่ะท่านจะเป็นยังไงกันบ้างท่านจะมีข่าวดีๆเข้ามาบ้างหรือไม่ท่านจะมีโชคมีลาภไหมเพราะว่าดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวใหญ่ย้ายแต่ละครั้งมักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับทั้งสิบสองราศีเลยทีเดียวค่ะบางท่านก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีบางท่านก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แย่ลงก็มีไม่น้อยนะคะดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวใหญ่นั่นเองค่ะย้ายแต่ละครั้งจะเกิดการสั่นสะเทือนกับทั้งสิบสองราศีนั่นเองนะคะดาวพฤหัสค่ะจะย้ายตั้งแต่วันที่แปดเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะหนึ่งปีจากนี้ไปนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านค่ะและจะเป็นสิ่งดีๆด้วยนะคะชาวราศีธนูอันดับแรกก็คือเรื่องของการงานค่ะท่านจะมีข่าวดีเรื่องของการงานเข้ามานั่นก็หมายความว่าท่านจะเหนื่อยมากขึ้นแต่จะเป็นการเหนื่อยแล้วชื่นใจเหนื่อยแล้วดีขึ้นเหนื่อยแล้วได้เหนื่อยแล้วเห็นผลนะคะจะไม่เหนื่อยฟรีหรือว่าได้บ้างไม่ได้บ้างเช่นที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะจากนี้ไปท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานหรือว่าสายงานที่ท่านทำเข้ามานะคะหรือว่าอาชีพที่ท่านทำด้วยเช่นเดียวกันค่ะท่านจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้นจะมีงานให้ท่านได้รับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นบางท่านก็จะมีลูกน้องมีบริวารซึ่งเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมองเห็นความขยันและอดทนมองเห็นการตั้งใจทำงานของท่านมองเห็นฝีมือของท่านนั่นเองค่ะส่งผลให้ท่านนั้นจะช่วยเหลือผลักดันให้ชาวราศีธนูนะคะดีขึ้นกว่าเดิม ผู้หลักผู้ใหญ่จะกลับมาหวังดี และจะ หยิบยื่นโอกาสดีๆให้ ท่านจะมีโอกาสได้โชว์ฝีมือได้โชว์ศักยภาพ หากใครที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะมีโอกาสได้งานทำค่ะ ถ้าหากว่าตัวท่านนั้นไม่เลือกงานมากจนเกินไป เรียกได้ว่าอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายทำหมดเลย จะได้มากได้น้อยก็ทำ ขอให้ได้เงินมานะคะท่านมีโอกาสได้งานทำอย่างแน่นอนค่ะ และใครที่ทำงานค้าขายขายอาหารขายของกินต่างๆนานา หรือว่าขายเกี่ยวกับการผลิตภัณฑ์เสริมความงาม ขายเครื่องประดับทั้งของแท้ของเทียม service ฟรีแลนซ์ รับจ้างทั่วไปทำงานผ่านสื่อต่างๆ ผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ทั้งมีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้าน ท่านจะดีขึ้นนะคะ ท่านจะมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่ๆ จะได้ออเดอร์ใหญ่ๆในช่วงระยะเวลานี้ โดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ บางท่านบอกว่าโอ้ลูกค้ารายเก่าๆหายไปนาน ช่วงระยะเวลานี้ล่ะค่ะ ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมาใช้บริการท่านนะคะ จะกลับมาอุดหนุนท่าน จากนี้ไปค่ะ ท่านจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำ ท่านจะต้องกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวว่าท่านจะทำไม่ได้นะคะ หากมีโอกาสดีๆเข้ามาจงรับเอาไว้ ถ้ามีใครนำสิ่งดีๆมาเสนอจงรับเอาไว้ ท่านทำได้หรือไม่ได้ให้รับทำเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าหากท่านเกิดการติดขัดหรือว่ามีปัญหาในเวลาต่อมา ท่านจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลืออย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้เช่นเดียวกันค่ะ ชาวราศีธนู หากท่านนั้นสนใจอยากจะทำงานพิเศษ เพื่อที่ว่าจะมีรายได้เพิ่ม อยากจะรับจ็อบนอกเวลางาน อยากจะมีอาชีพเสริม หลังจากทำงานประจำ เพราะว่ามีเวลาเหลือนั่นเองนะคะ ที่ผ่านมาอยากทำแหละ แต่ว่าจังหวะและเวลาไม่เอื้ออำนวยเท่าที่ควร แต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีโอกาสได้ลงมือทำ จะมีช่วงจังหวะดีๆให้ท่านนั้นได้ลงมือทำนะคะ ช่วงระยะเวลาหนึ่งปีจากนี้ไปค่ะ ขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม หรือหากท่านอยากจะทำอะไรก็ตาม ขอให้ท่านมุ่งมั่น ขอให้ท่านมีความมุ่งมั่น ท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้ทำเช่นเดียวกัน และที่สำคัญเป็นหนึ่งปีที่ท่านนั้นจะมีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มมากขึ้นจะมีกำลังในการใช้หนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าท่านจะมีโอกาสได้เงินเพิ่มในหลายช่วงหลายหลายครั้งนะคะ เพราะท่านจะพบช่องทางการทำงานเพิ่มขึ้น ท่านจะพบช่องทางการทำเงินเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ จะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางสำหรับบางท่าน ใครที่เข้ามาฟังนะคะ ให้ท่านเริ่มศึกษาหาความรู้ หากท่านอยากจะทำในสิ่งที่ท่านอยากทำ ท่านมีความรู้ความสามารถด้านใดบ้าง ให้ท่านนั้นลองนะ กลับไปคิดดูนะคะว่าท่านทำอะไรได้บ้าง ทำอาหารหรือว่าสามารถทำ ทำ ทำเกี่ยวกับภาษีได้หรือทำอะไรได้ จากนี้ไปให้ท่านนั้นพิจารณาเถอะค่ะว่าท่านจะหาอาชีพเสริมหรือว่ารายได้พิเศษจากความรู้ของท่านช่องทางไหนลองศึกษาดูค่ะ หรือว่าท่านจะนำไปต่อยอดก็ได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะอะไรที่ท่านคิดว่าสามารถนำไปต่อยอดได้ถ้าท่านลงมือทำท่านจะมีช่องทางอย่างแน่นอนนะคะ ให้ลองมองหาค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสจะนำพาสิ่งดีๆมาสู่ตัวท่านพระดาวพฤหัสจะนำสิ่งดีๆมาให้ตัวท่านจะต้องไม่อยู่เฉยๆด้วยนะคะช่วงนี้ท่านจะมีคนสนใจท่านเพิ่มมากขึ้นท่านจะมีคนพูดถึงท่านเพิ่มมากขึ้นคนจะอยากร่วมงานกับท่านคนจะจับจ้องท่านผลงานของท่านจะโดดเด่นไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือว่าทำอาชีพอะไรก็ตามคนจะรู้จากท่านเพิ่มขึ้นจากงานที่ท่านทำท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าจะดีมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านและการดีขึ้นของท่านในครั้งนี้ท่านจะเหนื่อยมากๆความสำเร็จที่ได้มาทุกครั้งจะต้องแลกกับความพยายามและอดทนต่ออุปสรรคและปัญหาต่างๆนานาแต่มันจะคุ้มค่าเพราะว่าท่านจะมีชื่อเสียงในสายงานหรือว่าในงานที่ท่านทำในอาชีพของท่านท่านจะได้มาซึ่งซึ่งทรัพย์สินเงินทองช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภนะคะท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องของการงานและการเงินบางอย่างท่านหลุดลอยบางอย่างที่ท่านมุ่งหวังว่าท่านจะได้อาจจะหลุดลอยไปแต่ว่าท่านอาจจะได้มาในสิ่งที่ท่านนั้นไม่คาดหวังหรือว่าท่านนั้นไม่ได้หวังว่าท่านจะได้เข้ามาแทนนะคะเรียกได้ว่าชีวิตของท่านจะเจอทุกรสชาติทุกขลาภก็หลายครั้งจะได้อย่างเสียอย่างจะมีมาให้ท่านได้สัมผัสบ่อยครั้งด้วยคนอยากมีคู่นะคะจากนี้ไปท่านจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านชอบพอเขาสนใจท่านท่านสนใจเขาท่านจะมีโอกาสได้พบเจออย่างแน่นอนงานที่ท่านทำนะคะและสติปัญญาที่ท่าน มีที่เป็นเลิศนั้นจะนำพาซึ่งทรัพย์สินเงินทองมาสู่ตัวท่านงานจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองสติปัญญาของท่านจะนำพาให้ท่านนั้น ได้งานดีๆได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองด้วยเช่นเดียวกันและสติปัญญาไอเดียดีๆจะทำให้ท่านนั้นผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาได้ไวกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะหากท่านมีหน้าที่การงานที่มั่นคงอยากมีบ้านอยากมีรถที่ผ่านมายื่นกู้ไม่ผ่านทั้งๆที่โอ้โหพร้อมทุกด้านแต่ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบได้ไม่ผ่านสักทีไม่ได้บ้านไม่ได้รถสักทีในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้บ้านได้รถสมใจจะมีหนี้เพิ่มสำหรับบางท่านแต่ว่ามันจะเป็นหนี้ดีนะคะท่านจะมีทรัพย์สินเงินทองบางอย่างเพิ่มขึ้นมาท่านจะมีแรงใช้หนี้ได้มากขึ้นที่ผ่านมาผ่อนผันนี่โอ้โหจน จนไม่รู้จะผ่อนผันยังไงแล้วแต่ว่าในช่วงนี้ท่านจะมีเงินเพิ่มท่านจะมีแรงใช้หนี้เพิ่ม เรียกได้ว่าจะมีเงินได้ใช้หนี้ เยอะขึ้นด้วยนะคะหนี้สินจะลดน้อยลงถึงจะไม่ถึงขั้นที่ว่าร่ำรวยสำหรับบางท่านแต่ท่านจะมีกินมีใช้การเงินไม่ติดขัดมากเช่นที่ผ่านมานะคะช่วงนี้ชีวิตของท่านจะแต่งกับงานชีวิตของท่านจะอยู่แต่กับงานจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรอบข้างมากนักแม้แต่ตัวของท่านเองบางช่วงบางเวลานะคะแทบจะไม่มีคำว่าวันหยุดกันเลยทีเดียวค่ะหยุดก็ต้องนำงานกลับมาทำที่บ้านหยุดก็เหมือนไม่หยุดการทำงานจะยุ่งขึ้นมากๆท่านจะได้หวนกลับไปทำงานที่เดิมๆหรือว่าจะได้หวนกลับไปทำอาชีพเดิมๆจะได้ทำงานเดิมๆที่ท่านเคยทำมาก่อนนะคะและแนะนำหนึ่งสิ่งเผื่อจะเป็นแนวทางดีๆให้กับท่านหากท่านอยากได้งานหากท่านจะสมัครงานให้ท่านเลือกสมัครงานสายงานเดิมๆหรือกลับไปสมัครบริษัทเดิมๆที่ท่านเคยทำมาก่อนนะคะโอกาสที่ท่านจะได้งานทำมีสูงมากกว่าสายงานใหม่ๆที่ท่านยังไม่คุ้นชินนั่นเองค่ะและเน้นย้ำนะคะขอเน้นย้ำอีกครั้งหากมีใครเข้ามาให้โอกาสแก่ท่านหรือหยิบยื่นโอกาสดีๆให้อย่าได้ปฏิเสธหากสิ่งนั้นไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองจากนี้ไปขอให้ท่านรับทำจากนี้ไปอยากได้อะไรจากใครอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครอยากจะได้เงินอยากจะได้ออเดอร์อย่านั่งอยู่นิ่งๆอย่าอยู่เฉยๆและห้ามใช้คำว่าเกรงใจไม่ต้องเกรงใจให้ท่านขอความช่วยเหลือจากคนคนนั้นจากลูกค้าของานจากเจ้านายได้เลยช่วงนี้ปากมีเสน่ห์พูดโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีพูดจาน่าเชื่อถือจากนี้ไปท่านนั้นจะดีเพราะปาก จะรวยเพราะปากนะคะแต่ว่าให้ระมัดระวังคำพูดที่รุนแรงหรือว่าคำพูดที่แรงๆเอาไว้ด้วยนะคะให้คิดก่อนพูดให้มากๆพูดดีท่านก็จะได้สิ่งดีๆในทันทีแต่ว่าถ้าท่านพูดไม่ดีหนึ่งปีจากนี้ไปชีวิตของท่านจะพังเพราะปากของท่านเองขอให้ท่านนั้นระมัดระวังคำพูดจากนี้ไปท่านจะมีเหตุให้ได้เงินแบบฟุกๆหรือว่าท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะเงินที่ท่านไม่คิดว่าท่านจะได้ท่านจะได้มาค่ะเอาใจช่วยนะคะชาวราศีธนูให้ท่านมีโชคมีลาภมีงานดีๆเข้ามามีคนรักคนเมตตากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะและขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีค่ะ